ก่อนนะจ๊ะวันนี้เฮาได้เห็ดเต็มรถแล้วกลับบ้านก่อนจ้ะ เอ้ยเก็บบ้านเก็บบ้านถึงแล้วเต็มบ่เต็มรถบ่พุ่นโอ้ยได้เห็ดเต็มรถกลับบ้านจ้ะ
วันนี้ไม่เป็นไร พร้อม ไม่กลัว
เสื้อฉันนี่ก็ขอดได้นะ
ถอดเสื้อออกติ อู้เสื้อตัวหนึงสำรองอยู่ในรถพุ่นบ่ได้เอามา บ่ได้เอามาขวดได้นั่นไว้ทิ้งไว้หยังในรถ
มาสั่นน้องบ่ถ่วงพวกเจ้าดอกว่าเจ้าคือเอาตะกร้าน้อยมาแท้
จ้าขอไป
ดอกนี่พี่น้อง อืม จ้ะ สอ่อน ตัด จะกรีดได้จะกรีดได้คนนี่เลียนหนีจากกล่องเห็ดด้วยนะ เด้อ เก็บเห็ด
ไม่ค่อยเก็บหรอกว่าจะเอาไว้เพราะว่าไม่มีใครมาเก็บอะไร
ตัดขาพี่น้องเอ้ยตัดขาเห็ด ทั้งฝนทั้งลม แต่ว่าก็หยุดเฮาบ่ได้ที่เก่าเห็ดเห็ดมันหลาย
เห็ดออกหลาย
อาใส่สุดกันฝนมา
นี่จังจังสีมันสีโค่นไง เห็นปะ
มันขึ้นไตหมอด
ถ้าถ้าไต่มอดนี่มันสีโค่นไง
แม่นเบิดเลย
ตรงนี้มันจะเยอะกว่าที่เรา
แม่นเบิดเลยพี่น้องคุณน้องแม่นเบิดโอ้ยมันเลยคน เห็ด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  ดอกนี่
ขัดใจตะกร้าเพื่อสองคนยังให้
ตะกร้า <laughs> แม่บ้านอินดีบอกคัดใจตะกร้าเป็น Thai Udon กับคุณครูอนุบาล เอามาดอกเนาะเอามาเห็ด
มา
มาตึก
ฉันที่กล่าวตะกร้าดูถูก
มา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 เมืองตะกร้าเพิ่นตะเบิ่งตะกร้าเพิ่น
เกือบยิงฟินแล้วตะกร้าข่อย
เบิ่งตะกร้าเฮาเบิ่งตะกร้าเฮา
ตะกร้าข่อยอย่างนี้เด้อ
เบิ่งดูแม่บ้านอินดีย่างเหยียบเห็ดไปเลย เออคงด้วยแต่ว่ามันก็ถือกินไปแล้วหน่อยนึง เราไม่กลัวนะคะตะกร้าเราเล็ก แต่ว่าเรามี เรามีถุงมาค่ะ ตะกร้าเอามาแบบว่าเริ่ม เช็คป่าเฉยๆนะคะ
เข้าวงการค่ะ
เออเราเข้าวงการ นี่เรามาดูเจอเนินทองนะคะ เราเจอเนินทองนะคะ
โอ้ยสวยอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้แอนกังติลโอ้ ตะกร้านี่งามแท้ตะกร้านี่
มีดเหมือดเท่าลุยมันอุยปุย ไปเก็บโต๊ะเก็บไป
ค่ะเก็บค่ะ
คนเก็บก็เก็บคนถ่ายก็ถ่าย
โอ้ย
ไป
ชื่ออ่อนคักเก็บเอาไว้
เก็บไว้สอนค่ะอันนี้แค่หาไป
อีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ยตาย พี่น้องเอ้ย
อืม
เห็ดมันอยู่ในเนินของ
ก็ดีนะ
อืม
ไม่เสียเที่ยวเนาะอืม แบบได้ทั้งสองขาขาไปขากลับ อืม
หนูจะไม่เดินไปม่วงไงหนูจะเข้าฝั่งนึงออกฝั่งนึง
อืมอืมอืม
อืม เก็บพี่น้องเก็บโยนเก็บโยนเลยบัด อันนี้ เริ่มเริ่มล้นตะกร้าแล้วนะคะเดี๋ยว
จ้าเต็มแล้วจ้า
เริ่มจะ เริ่มใส่ถุงแล้วค่ะ โอ้ ดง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  อืม ก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะ เราไม่รู้จะเก็บยังไงแล้ว เห็นไหมเนี่ย สวย เออ เขาจะมาทัน มาถูกหรือเปล่า
ไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่ได้เลย
เก็บเก็บแบบ เก็บแบบสวยๆอันนั้นเขาใส่ถุงไปแล้วนะคะใส่เป้ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่
ตะกร้าค่ะ
เพื่อนไม่ให้เทใส่ตะกร้าเพื่อนเพื่อนหนัก
เพื่อนหนักนะคะของตัวใครตัวมันนะคะ
กลัวหนักใช่ไหม
ทีแรกก็บอกว่าจะช่วยนะแต่ตอนนี้ตัวใครตัวมัน
ที่ไหนได้
ตัวใครตัวมันแล้วค่ะถ่ายไว้สวยๆเลยค่ะอุ้ย
ใช่ โอ้ยงาม
เก็บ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  เอาเก็บยกมือเก็บ
เก็บค่ะเก็บ
ยกมือ ยกมือ
ยกมือยอมแพ้ค่ะยอม
ยกมือ
ยกมือ
แพ้
ยอมแพ้เก็บเห็ด
ยอมแพ้ ยกมือทำไมเนี่ยเก็บยกมือ
เห็ดล้อมไปหมดแล้ว
เฮ้ย สวยอ่ะ
ยกมือขึ้นเห็ดล้อมไปหมดแล้ว
เพชรล้มไปหมดแล้วทำไงดีเราทำอะไรผิดเนี่ย
เอาเก็บ
เราทำอะไรผิด
ภารกิจสำคัญใช่ไหมดอกยังไงพี่แม่เออ เห็ด
บอกแล้วมาอยู่สเวโยเราต้องใช้ตะกร้าเห็ดที่ใหญ่ไม่ใช่
มาเจอดง เนินทองคำอีกแล้วนะคะ
อืม
เล็กๆแบบนี้
เนินทองคำอีกแล้วค่ะ
ตายอ่ะอันนี้อันนี้คือตะกร้าที่ใส่ดอกไม้เนี่ยเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งใจหาเลย
อืม
กำลังย้ายบ้าน <laughs> ของยังมาไม่ได้ยังมาไม่หมดค่ะเดี๋ยวกลับไปเอาอีก <laughs> เออเมื่อย
จะถอยตะกร้า
นี่คือ
วันนี้ไม่เป็นไร พร้อม ไม่กลัว
เสื้อฉันนี่ก็ขอดได้นะ
นะ ถอดเสื้อออกดิ
ขอดเสื้อเสื้อ
อุ้ยเสื้อตัวหนึ่งสำรองอยู่ในรถพุ่นบ่ได้เอามา บ่ได้เอามาขวดได้นั่นเอาไว้ทิ้งไว้ยังในรถนะ
มาสั่นน้องบ่ท่วงพวกเจ้าดอกว่าเจ้าคือเอาตะกร้าน้อยมาแท้
จ้าขอไปเด้อ
อืม ขออภัยตะกร้าอยู่ในรถเต็มเลยนะคะแต่ว่านี้เรามาน้อย
ถ้าถ้าน้อยผิดนะ ผิดไปแล้วถ้าน้อยไม่เชื่อ
อันนี้คือ ถูกใจคักล่ะ
โยฮันเนสไปเล่นน้ำมูม
เออขแมรเสรนกับคลังเด้อเนี่ย
ฮะ อะไร
เบียร์เด้อเลี้ยงเบียร์เด้อ
ได้ได้ได้ อยากได้อะไรอยากกินอะไรจะได้
ได้เด้อนี่ก็ได้เด้อ
จัดเลยนะคะจัดจัด
ต้องไหวเจ้าที่นี่
อืม
จ้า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 
ว่าเจ้าที่เบียร์หนึ่งกระป๋อง
อ่า
ไม่เป็นไร
จัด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 ไป โอ้ไม่เป็นไร เรื่องเบียร์จิ๊บจิ๊บเรื่องเห็ดอะยากกว่า โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ
เฮ็ดเพิ่งกระดงนี่ตรงเดียวนี่เลย
ทำไมดงนี้มันมันถึงได้โล่งอ่ะมันมีคนอยู่บ่ มันเป็นฟาร์มบ่
เป็นฟาร์ม
อืม
เก็บ
ก็ดีมันหาง่ายดีเนาะมันมองเห็นชัดเนาะหี ถ้ารู้ไม่บอกก็ไม่เห็นหรอก <laughs> ดูเหยียบเหยียบเหยียบ
อืม <laughs> เราเขารู้ไง เออเขารู้ที่ไง รู้แล้วค่ะ หลายอีหลี เอาโยนไว้ก่อน โยนไว้ก่อน งามเลย อืม อืมสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมึงดู
เดี๋ยวเอาไปอวดเพื่อนที่นู่น
อืม ดูก่อน อืม อืมดูก่อนสะอ่อนสะอ่อน ตัดขาแล้วนะคะตัดขาก่อน
ตัดขาคนเก็บ
นี่ก่อน เอา ตัดขาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ งูไปละก็ตัดขาเห็ดอีกคือเก่า ว่าเก็บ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 รวมแล้วก็ตัด ม้วนหลายมาเนี่ย ม้วนหลายทั้งเปียก ฝนก็ตกแต่ช่วงนี้เริ่มหยุดแล้ว แต่ว่าเห็ดหลายดีเนาะจ้ะเนาะเห็ดหลายหลายเขาบ่ได้ย่างไปไกลดิย่างวน วนไปวนมามันก็อยู่แล้วนี่แหละ นี่เป็นเนินปลาเห็ด ปลาเห็ดล้วนๆเลย โอ้ขามันดูสิ
หน้าบ้านเอา
ปาด
นู่นพี่ทิ้งตะกร้าไว้นู่น
เอ้าตะกร้าอยู่ใส่บาตร
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ทิมตะกร้าไว้แล่นใส่เห็ด สิใส่ใส่ละบัดนี้
ปาดไปแล้วโอ้ โอ้ยสะอ่อนเอาเก็บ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 
โอ้ยฉันลืมพลาสเตอร์
เก็บ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เก็บเอาค่ะเก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคอย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ ย เอ้ ย
คอยละงึด
สะอ้อนหลายตะกาค่อยหาย
ต้องไปตามตะกร้าเด้อตะกร้าหายเดินตะอ่อนเห็ด เก็บเนาะเนาะเก็บเห็ด
บ่เอิ้นซื้อหมู่เลยได้ทุกมื้อนี่กล้อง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 
เร็วเร็วอะไรกันนี่
แล้วป่าเราไม่ใช่น่ากลัวป่าเราไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เก็บเห็ดได้จ้ะเนี่ย
อืม
มันอ้อม
เก็บออกโอ้ย ดอกงามๆยาวๆขายาวๆจ้ะ
ค่ะ ขายาวๆโอ้
ขายาวๆอวบๆ
ยเนาะ
ขางามดอกงาม
คุณมึงเอาเลยเถอะ
โอ้ยเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยสะอ้อนบ่เจ้า
อืม แม่คุณครูอนุบาลเก็บเห็ดอย่าง
โอ้ย
ทนุถนอมเลยนะคะ
สะอ้อนบ่เจ้าโอ้ย
เออผลมึงนะ
โอ้ยสะอ้อนคักคักโอ้
อืม อุ้ยเพิ่งดูผลมือดำเบิด
ย บ่เป็นหยังค่ะ
ยังเก็บเห็ด เก็บเห็ด
สะออนมือดำ สะออนเพชร
สอนเห็ดเนาะจ้ะเนาะกับมือเข้าไปล้างเอาได้ โยนไปสีเลยจ้ะ เก็บเห็ดไม่รู้เวลาเก็บโยนไปเลยค่อยตัดนะคะ
บ่มีเวลา เวลาหน่อย
อืม
ตายแล้ว ไม่เคยคิดเคยฝันว่าเราจะมีโมเมนต์นี้นะ
ยังยังยัง โมเมนต์นี้แม่มสุดยอดมากเลยค่ะ
อืม
ใหญ่มาก
อันนี้คือเจ้าของเจ้าของสวนนะคะเจ้าของสวนเห็ด
เจ้าของฟาร์มเจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของ
ฟาร์มเห็ดนะคะ
เจ้าของ นี่คือนี่คือเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะเอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะเกาะอยู่เนี่ย
ทากทากตัวทาก
ค่ะใจเย็นๆ
อันนี้คือเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะนี่มาดู
อันนั้นน่ะเจ้าป่า
อันนั้นเจ้าของ
ทากนะคือเจ้าของเห็ดดิ
ดู ดูดูตะกร้านี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะหมดนี่ยี่สิบลิตรได้มั้ยเนี่ย
กระตาเห็ดอันบ้านเฮา
โอ้ยนี่กอเดียวนะคะ
กอเดียวดูสิกอเดียว
โอ้ยเนาะ
ดอกดอก
อ๋อ
ซูมซูมดอกไปกัน
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
โอ้ยอ่อน้สอน
โอ ย
ดอกสอนเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง เขาไปหอดไซด้วยเนี่ย เอาบ่ทันได้หอดไซอยู่เอา
เต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะ
เต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะตะกร้าเพิ่นก็เต็มสองตะกร้าแล้ว
ตะกร้าใหญ่ใหญ่
เก็บไปเก็บข้างล่างยังไม่เก็บ นี่นะจ๊ะเนาะ
ให้ลุงขี้เกียจรอแล้วลุง รอนาน
สอนนานไปแล้วเหรอ
ปัดดินออกให้หมด เห็ดเราจะได้สวยๆเพราะเห็ดเพราะเห็ดที่มันเป็นกลีบอย่างเงี้ย ดินมันเข้าไปฝังง่าย
เติมพลังก่อน
อืม เติมได้แต่เย
นั่งเฝ้ากองเห็ด
เติมได้แต่เยเหยียบเห็ดข่อยกับพ่อ
นั่งเฝ้ากองเห็ดโอ้ยเติมพลังก่อนเก็บ
โอ้ยคืองานคืองานหนักแท้
<laughs> งานหนัก
คืองานหนักเถอะ สิไหวบ่เนาะ
สั่นหัว สั่นหัวแล้วคนเก็บเห็ด
ล่าออกก่อนนะติ
บ่
เก็บเห็ดเมื่อย
บ่เอาเอาตัวใหญ่แล้ว
ไงแล้วอดเอาเก็บเห็ด <laughs> โอ้ย อดเอาไงแล้วเก็บเห็ด
ค่ะมันมีเวลาจะต้องเก็บเห็ดอย่างเดียวอะ
ห้ามหา
ห้ามหา
ป้าด
เก็บอย่างเดียวมันนะ
ไม่เวลามึงเนาะ หาบ่ได้หาเห็ดโอ้ยมึงเนาะคุณ
โอ้ย
ดอกนี่ยกขึ้นมา
เก็บเบิ่งดอกนี่
โอ
โอ้
้
โอ้ยสะอ่อน
โอ้มึงดู
เยอะคือกัน
เอาคุณ
ไงล่ะ
เอา
ไม่มีเวลาเก็บแล้ว
เก็บย้อนให้เก็บย้อนให้บ่ตัดหรอเอา
บ่อยากได้ติ
โอ้ยย้อนไปเอา
ผู้อื่นเขาคือเก็บเห็ดเขาคือญาติกัน
ไม่มีเวลา ไม่ได้ญาติกัน
อันนี้คือยัดเยียด
อันนี้
เอาไปเอาไป
เก็บแบบนี้
อันนี้ยัดเยียดให้กันและกัน
เอาไปเฮ็ดเอาไป
ต่างคนต่างยัดเยียดแย่งกันบ่เอา
ป้าแตกเก็บเห็ดป้าแตกค่ะ
เยอะมากเลย
โอ้ยไปดูสิ อันพ่อแม่พี่น้องห้ามตามมา มันแม่บ้านอินดี้อยู่ข้างหลังแล้วจะรับผิดชอบกองนั่นไป <laughs> เข้ามาทางนี้
ความรับผิดชอบนะคะ
รับผิดชอบแล้วจะเห็นเห็ดเหรอ เนี่ยมาเบิ่งโอ้ยตายแบบนี้ตาย
โอ้ ตายโลดเก็บโลด
เนี่ย เก็บลวดมาดิ
ตายโลดเก็บโลดก็เห็นแล้ว
เห็นแล้วเก็บลวดเก็บลวดเอา
จ้าเก็บโลด
แบดเบิดไปดิ โอ้ ลูกสิเบิร์สิหายลมตัวเฮ็ดบ่ไป นี่ ดอกนี่พี่น้อง จ้ะ สอน เห็นเห็ดเฮากะนั่งชื่นชมเก็บเห็ด
หมองเศร้าเมื่อย
หมองเจ้าเมียนะจ๊ะนะมึงเห็ด มึงดูเห็ดเฮา
สุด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 ยอดอีหลี
เอาหน้าที่
เอาอีกล่ะ
หน้าที่ตัดขาตัดไป พี่สิเก็บขึ้นมาเบิ่งตา <laughs> นั่งชมเห็ดบ่มีคนนั่น
เริ่มเริ่มเชื่องช้า
เริ่มเชื่องช้านะจ๊ะในการเก็บเห็ดนะจ๊ะ
หลายโพดก็เชื่องช้าแล้วตอนนี้
สอน เอา
ตะกร้านี่ก็งามแท้
ตะกร้านี่ก็สิงามอีหลีล่ะคน
อย่าเด้ไผเด็ดบ่ดีอย่าโยนมาเด้ ห้ามเด้
มีดขอยอยู่หันมันไกลแหม่ก็เลย
ห้ามเด้บ่บ่ต้องการ บ่ต้องการดินนะคะ อย่านะ
โยนกันแล้วค่ะตอนนี้
ไปบุ้ย
เก็บให้เก็บให้
เก็บให้
โอ้ย โอ้ยงาม
ไปเก็บซอยกัน
มันไปชอบกับเจอแบบนี้บ่อยเลย
โอ้ยกว่าเราจะออกไปถึงรถน่ะมันจะ
ต้องชกหลายรอบใช่ไหม
นั่งเก็บเห็ดนั่งพัก ตัดขาไปนะจ๊ะนั่งเบิ่งซื่อๆ นั่งเบิ่งซื่อๆแล้วเนี่ย โอ้ยขอให้พี่น้องว่ามันดอกไปจังได๋ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
แนนบ่เบิ่งแน่
อุ้ยเนียนอยู่
โอ้เลิศเลิศ
เออเลิศเลิศเลิศ
เลิศเลย
เลิศใหญ่มาก
เลิศเลยได้แกงเลยบัดทีนี้
เนาะพ่อน่ะ
โอ้ยดอกงามพร้อม
นู่นเห็นไหมน่ะ ยางงาม
ดอกยางงามเลย
โอ้ใช่เบิ่งมันปู มันปูขึ้นขึ้นตามซอดพี่น้องมาเบิ่งดูแลนเบิ่งแลนไปเบิ่ง <laughs> โอ้ย ดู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  สวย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 เก็บ เก็บค่ะเก็บค่ะ อืม นะ มันขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำมัน นะคุณ ว่าเห็น อยู่ในซอกหิน เอามือย้อนลงไป หลอดปะ ดอกหนึง โอ้ยพี่น้องพี่น้องมันอยู่ในหิน เมื่อกี้นี่ งามกว่านั้น
นั่งเบิ่งนั่นนะ
อย่าอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดลงหาเห็ด เพิ่งดูพุ่น มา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 นี่นี่นี่ซ้ำซอกเลยแม่นหมดนี่
อันนี้ของหวานแข็งอยู่เด้
แม่นหมดนี่มึงดูมึงดูพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาลงไปวัดพุ่นอ่ะ
แม่นข้างในนั่นก็แม่นยังว่าหนูจังว่ามันสิไปอีกบัดนี้ขึ้นไปพุ่นก็แม่นเด้ขึ้นไปก็แม่นเบิดเด้ ขากลับเฮานี่
เก็บจะอ่อนเด้เอา ยิ้มเปื่อยๆแบกเห็ดเมียบานไว้ปะ
ยามพาไปปาร์ตี้บ่กีดปานนี้ได้อล่ะใครก็ได้
จะกรีดได้อย่ากรีดได้คนนี่เลียนหนีจากกล่องเห็ดด้วยนะ เด้อ เก็บเห็ด เก็บเห็ดกัน
งานหนักเลยเนาะ
งานหนักขนาดหนักตัดขาเห็ด
เอาคือบ่มาพี่พรมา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 เดี๋ยวตามไปตามไปวิวสวย ภาพเบื้องหลัง
เขาป่าหาเห็ดพากันหนีเห็ดประสัน
นี่แล้ว
เห็ดหลายเลย
แต่กันนี้บ่รอดเด้
นี่บนหลอดนี่ให้เจ้าเอาไปเก็บไป รับผิดชอบไปคุ้มนี่โอเค ไปต่อแล้วก่อนนะจ๊ะวันนี้เฮาได้เห็ดเต็มรถแล้วกลับบ้านกันจ้ะเอ๊ะเก็บบ้านเก็บบ้านถึงแล้วเต็มบ่เต็มรถบ่ปุ่นโอ้ยได้เห็ดเต็มรถกลับบ้านจ้ะ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายฝนตกไล่แล้วจ้ะบ๊ายบาย